กรมทหารราบที่ 8 ฝึกการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และลำเลียงผู้ป่วยออกจากพื้นที่การรบ รถหุ้มเกราะขนส่งทหารราบ เพิ่มความชำนาญ กองร้อยยานเกราะกรมทหารราบที่ 8 ดำเนินการฝึกการลำเลียงพลหมู่ทหารราบ ด้วยรถสายพานลำเลียงพล M113A2 ให้กับกำลังพลของหน่วย เพื่อเสริมความชำนาญ พัฒนาทักษะ ให้สามารถปฏิบัติภารกิจทางการรบทุกรูปแบบ ร่วมกับยานพาหนะได้ ซึ่งรถสายพานลำเลียงพล M113A2 ใช้ในภารกิจลำเลียงพลสู่สนามรบ ลำเลียงผู้ป่วยออกจากพื้นที่การรบด้วยรถยานเกราะ และบรรทุกยุทโธปกรณ์ เพื่อส่งเสริมกำลังพลให้มีความรู้และมีประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน และทำให้กำลังพลมีความพร้อมปฏิบัติภารกิจ โดยสามารถวิ่งได้ทั้งบนบกและในน้ำ ณ กรมทหารราบที่ 8 ค่ายสีหราชเดโชชัย ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น สำหรับรถสายพานลำเลียงพลหุ้มเกราะ M113A2 สามารถลำเลียงทหารได้ 1 หมู่ปืนเล็ก ไปยังเขตการรบ และใช้ปืนกลยิงสนับสนุน เคลื่อนที่ได้เร็ว เกราะเหล็กกันกระสุน เป็นรถที่วิ่งได้ทั้งบนบกและในน้ำ ทั้งนี้การฝึกทบทวนของกำลังพลดังกล่าว เพื่อปฏิบัติภารกิจของหน่วย เมื่อได้รับมอบจากผู้บังคับบัญชา โดยได้เน้นย้ำและสั่งการกำลังพล ในเรื่องการรักษาระเบียบวินัยของกำลังพลในการปฏิบัติหน้าที่ การแสดงภาพลักษณ์ที่ดี รวมทั้งเชื่อมั่นในการรักษาปกป้องประเทศชาติ และใส่ใจผู้ใต้บังคับบัญชา ในสายการบังคับบัญชาของตนเองในทุกระดับ พร้อมสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ใต้บังคับบัญชา ผสมผสานกับความเป็นผู้นำและความพร้อมของกำลังพล ที่พร้อมจะปฏิบัติหน้าที่เมื่อได้รับภารกิจจากหน่วยเหนือ